หล่อเท่ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับหนุ่มสุดฮอตอย่างแจมรชตะ ที่ล่าสุดค่ะก็ได้ปล่อยภาพเซ็ตแฟชั่นสุดคูลต้อนรับเทศกาลวันวาเลนไทน์ 2026 งานนี้บอกเลยว่าแต่ละภาพทั้งเท่ทั้งมีสไตล์ จนแฟนๆ ก็กดไลค์กันแบบถล่มทลายค่ะ เรียกว่าก็ปังสมกับลุคพิเศษในวันแห่งความรักจริงๆ ค่ะ โดยงานนี้เจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นสั้นๆ ระบุว่า Happy Valentine Day 2026 แต่ความน่ารักก็ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะ เพราะในช่องคอมเมนต์พี่ฟิล์มก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า ก็บอกว่าอย่าเล่นซนหน้าเละหมดแล้ว ด้านแจมก็ตอบกลับแบบขำๆว่า ฮ่าฮ่าฮ่าช็อกโกแลตติดหน้า ได้เห็นคนพี่คนน้องเขาตอบโต้กันไปมาแบบนี้ก็ทำเอาแฟนๆ แจมฟิล์มยิ้มตามกันทั้งไทม์ไลน์เลยทีเดียวค่ะ ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ